เต้นกันจนมี ดังเมื่อบางที บ่มีอย่างดอกอีพอ เขาเหยียบกันซื่อๆเหยียบตีนกันซื่อๆอย่าเด้อท่านนายกมาควบคุมสถานการณ์ละเด้อ เพิ่นเห็นเปิดเด้อนี่เด้อ ดึกดึก อะดึกดึก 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 เดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตจัดผลงานเพลงตามคำขอ ตามคำขอหน้าเวทีอะไรจ้ะพ่อ เอาเดี๋ยวให้พ่อขอก่อน พ่อนายกขอก่อนจะได้พ่อ
พี่น้องครับ ตามสัญญาเนาะ คันมีเรื่องอบต.หนองแวงสิบ่จ้างไผใหญ่ๆมาให้มวนจังสี่เลย ตามสัญญากันเนาะ อย่ามาทำลายความดีงามของบ้านโนนชาติบ้านโนนชาติเขาบ่เคยมีเรื่องมีเล่า ผู้ใดมาก่อกวนผู้นั้นทำลายสังคมทำลายวัฒนธรรม เจ้าหน้าที่ครับ จับให้ได้แล้วผมเสียเงิน200,000ผมจ้างมา200,000ให้ม้วนอย่างเดียวให้ม้วนอย่างเดียว เห็นว่ามันออกมาแล้วเศร้าหนึ่งนี่โอ้ถือใจโอเคครับขอร้องไหวเด้อไหวเด้อ อย่ามีอย่างกันอย่ามีอย่างกันครับ หน่วยเฉพาะกิจครับ หน่วยเฉพาะกิจอยู่สองข้างแล้วครับเฉพาะกิจจากสภ.สมเด็จอยู่สองข้างแล้วพร้อมที่จะ ยาถอดยาให้มีหยังขอยาถอดครับขอร้องหลายๆใบ มวนต่อมวนอย่างเดียวมวน
ขอบคุณค่ะท่านผู้นำหมู่บ้านค่ะผู้นำหมู่บ้านเพราะว่าโอ้ ท่านนายกโอ้ยจะมาจากไหนกับผู้นำหมู่บ้าน ประธานบ้านประธานเมืองเฮามันจับตาเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องอย่ามาหาตีกันเนี่ยมันจะมาจ้างคนอีกได้ประเด็นว่า
เอากระเทยไปสี่พุ่นน่ะมันจึงมีแห้ง
โอ้ อุตส่าห์ว่าปีหน้าบิวจิตจองแล้วได้นี่เนาะสนามมันบ้านโน้นซาดเนี่ยบิวจิตจองแล้วเด้อปีหน้าเด้อ
เซ็นสัญญา10 ปีต่อเนื่องครับ
นายกบ่เส้นข่อยเส้นเองนะมื้อนี้ อันพี่น้องสิมากวนป่านนี่แถมมาอีกมื้อนึงมื้ออื่นมาอีก เว้าลืมเว้าลืมเว้าลืม เอาจังสิเอาปีหน้าเนาะเอ้ยเนาะเอาปีหน้าเนาะ เล่นสองมือสองขึ้นต่อกันโลดเนาะเอามันเบียกันหนีจากกันโลดเนาะจะให้หนึ่งผลงานเพลงตามคำขอแม่ที่ดีคือแม่
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่ที่ดีคือแม่ครัวแม่ครัว
ผู้หากับเขากับน้ำขอบคุณหลายๆด้านหน้าเวที
นี่เลยแถวนี้เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่นานแต่ว่ากระบวนหมดใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห่างน้องก็บอดไปสู้แต่คอยกางโง่ก็เลยกินน้ำน้องบอกคอยมั่นใจเอ้ยในตัวเองแม่ห่างจังเฮาจึงเลยต้องคอยสงสารตัวเองพี่พามาจับจอใจอยากแต่ละบ่จริงบ่จริงวันนั่งเลยละน้องบ่เองอย่าถือก็เองมาเป็นแม่ห่างอย่าโทษละบ่จริงบ่จังบ่เด่นบ่ปังดังคำรับพันแม่ห่างจังคอยถึงได้แต่งให้ได้วัน โอ้นะที่ไอมาจากตาแมนมันเปอร์เซ็นต์ต้องทำแพงนั้นบ่ได้เป็นของเอวแม่ไอพอสู้กันตาหน่อยที่ไอมาจะถอยไว้ตามน้อยตีตามยันให้ตรงไม่ห่างให้ตรงข้างบ่ข้างนักขับตูประวัติยังเคยพ่อเอ้ยข้า ใจต้องการเก่งใหญ่ที่นี่ดอก บอกพี่อ๋ออย่าทำตรงนั้นเปิดเผยมาเลยในเนื้อชนิดแก้เสือคุยกัน การสิบอกสอนทุกตอนตำราสิบอกขั้นตอนวิธีการตอนดอกอยากลองอยากลุ้นอยากรออยากขอแล้วไปเป็นผู้ ขอคำน้องเลยนะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวปกติบางครั้งไม่เอามาเล่นบางเรื่องจะลากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบางสูตรคิด โอ้นะอันนี้ว่านั่นละพาลูกมาโดดเตอคุณปีเป็นโสดมันไล่ปีของไปเรือที่ยังมีมานั่งเดินทางถ้าพ่อเป็นหมอลำผู้ดูลองคันเดออออออคันเดออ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  คือเอามาให้ตอนไก่สิเลือกตั้งเนาะตำรวจสิมาจับตี คุณตำรวจคะ ข้าจิจับก็มาจับหน้าเวทีเด้อหนูไม่ได้เอาเด้ แต่ว่าเพิ่นเอามาให้ก็ยันเสียน้ำใจ อีแม่นางทั้งหลังเบิ่งมาล่ำสลอเสแลผัดสิว่า อย่าไปหาจ้างมันอีกนะท่านนายกอบต อีบิวจิตจ้างมากหากินแต่เหล้าแต่เบียร์เป็นหมอลำบ่สุภาพผัดสิว่า อย่าว่าเป็นหมอลำบ่สุภาพเด้อค่ะเด้อบิวจิตบ่ได้กินบิวจิตให้มือกองกินแทนเด้อค่ะอ่ะขออนุญาตให้มือกองกินแทนนะคะ
เอา มือกลองตีนั่น
อุ้ย อาจารย์แม่นก็กินหลายแท้ อาจารย์มือกองกินเยอะมากเลยหิวน้ำหรือเปล่าคะอาจารย์แมน อ่ะอีกอย่างก่อนอาจารย์แมนบอกว่าอยากกินอีกตีโอ้ กินอีกก็ได้ค่ะอาจารย์แมน
โอ้ยเนาะ
อ่ะเอาไปให้อาจารย์แมนกินให้บัดนี้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ทำได้อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อาจารย์ สรุปแล้วอาจารย์แม่นลูกกูว่าเมาวะ กันได้โอ้จักตังเปียตาบนหากะบอกแค่เลือดสังเดียวไอ้มาเดียวกลับไปหา เฮ้ อยากลองอยากลุ้นอารออยากพอแล้วไม่เป็นผู้สาวก็พอกำลังนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวปกติมาห้างเหี่ยวมาเล่นบักเล่นก็ตากันมาแม่พ่อมาเล่นบักสูตรขี้กัน โอ้นาอันไปหาว่าละพาลง เด้อคุณเป็นโซนาไอ้เป็นความเปรี้ยวเรื่องนี้รักนี้มาเดินทางมาพอแม่หมอลำผู้ดูดอก อ๋อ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  น้องแค้นน้องแค้นสู่น้องน้อง น้องแค้นน้องแค้น คันเดโอ อ๋อ อ๋อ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  คันเดโอ จักตังเป็ดตังเปิดหากะบอกแค่เลยสำเดียวไอ้มาเดียวอาไปหาเถิดนะ เอ๊ะ พี่น้องกาฬสินธุ์เอ้ย เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง เอาอีกบ่ ไม่ยังนี่ปลาหมึกตี โอ้ แต่ว่ากินข่อยคือปลาหมึกบ่ไอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณปลาหมึกขอบคุณปลาหมึก โอ้หอมชื่นใจมาก ขอบคุณปลาหมึกสามไม้จากไอ้ไส้พร้อมน้ำอิชิตัน โอ้จ้า เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ เอาจังจี ขึ้นมาขึ้นมาศิลปินขึ้นมา ศิลปินที่เหลือขึ้นมาเลยขึ้นมารายงานตัว อาจจะไปใส่เทมาเล่นเนี่ยปะ มาละเตเออเชิญค่ะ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  เอาขึ้นมาร่วมกันจังสี่แล้ว จัดให้ตามคำขอพี่น้องมาในมวนเซือนโฮเซลไปกันต่อน้องในนายพ่นน้องหนูดีน้องอามน้องกาฟิวน้อง
น้องหนู
หยังนี่ น้องหนู เออน้องกับน้องกันนะ
เท่า
เป็นน้องเบิดสุกคนมือนี่
เออน้องเบิร์ด
เออน้องเบิดน้องเบิดเท่าอีหยังกะสร้างมันอายุเอาไปเฮือนเบิดละมือนี่
โอ้ย20 ปีพี่นา นี่เดือนเมษาสิเกณฑ์ทหารนี่โอ้ยขึ้นยากอยู่
เจ้าจะไปเกณฑ์
เออ
โอ้
บอลว่ามันสิพาลูกไป
เมีย
บ่กล้ารับงานรับฮอดบุญบังไฟแม่ย่านไปติดทหาร
เกณฑ์พาหลานไปเกณฑ์บ่
อ่ะขออนุญาตประกาศนะคะ จากเข้าเด้อพี่น้องเด้อกุญแจรถ มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านะคะ ยามาฮ่า
บ่ได้ทำรถหายเด้อ
รุ่นอีหยังอะไรก็บ่ฮู้ละแต่ว่า ถ้าตรวจสอบเบิ่งในกระเป๋าของท่านแล้วผู้ใดขับรถขับขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่านี่ให้มาติดต่อรับทาง เวทีนะคะอ่ะ
ครับผม
ขออนุญาตบาดนี้ให้ทั้งศิลปินเฮารับหน้าที่กันต่อเดี๋ยวบิวจิตรจริยาลงไปเปลี่ยนกางเกงในแป๊บหนึ่งค่ะ
โอเคเสียงปรบมือวิจิตรยา
สวัสดี
โอ้กุญแจมาแล้วมาแล้วเจ้าของกุญแจมาแล้ว โอ้นี่แหละทีมงานเจ้าภาพเขานี่แหละ
แม่นบ่ใหญ่
ทีมงานอบต
จ้า
ทีมงานอบตบ่แม่นบอก
แม่นอยู่บ่แม่
แล้วขี่รถฮอนด้าบ่แม่นยามาฮ่า
เนี่ยก็ยังมายำ
ยังมายามาฮ่าบ่เป็นฮอนด้า เอาไว้ไหม เอาไปต่อครับ
ไปกันต่อรอบนี้ครับอาจารย์นักดนตรีครับผมเอา ติดต่อรับได้อยู่ด้านหน้าเวทีนะพี่น้องเด้อกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับยามาฮ่า พี่น้องเอ๋ยบัดนี้เสียงแค่ตั้งเสียงพินยาวยินสะอ่อน ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์สืบสานฮีตติดตามข้องของเถ่าเก่าเพิ่นผ้าเบาฝากเป็นมุ่นบังเข่าอีสานเฮาให้คงอยู่ลองมีหวานมีคู่บทกวีก่อนนั้นขอเชิญผ่านมารับชม รอบนี้มวลม้วนด้านหน้าเวทีสารต่อนับกันในรอบนี้ครับ ขอเสียงคนโสดคนโสด กราบ ขอพรคุณพระช่วย มาหน้าแดงแต่ป้าจอย มาเจอสาวเสริมสวยผู้งามก็ ยิ้มมา ใส หันแอบแม่นงามใส น้ำมุมไหนก็ยืนโชว์ร่างสง่างาม เจ้า ผัวยุ่งยา เจ้าผัว งามบาดซอยแต่งเล็บแปลงผม
ขอบคุณป้าจอยนะครับ
คนนิยมมาอุดหนุน ซอยแม่โคด บ่มี บา จับมือใดเด้อพี่น้องเด้อแต่อย่าดึงศิลปินของห้องกันแล้วกัน
กุญแจห้องนะครับใครทำกุญแจห้องหล่นหายติดต่อด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ
ฝากรับเพื่อนประมวลจักก่อนหนึ่งครับพี่น้องเต้ยนักกันรอบนี้ เสียงแค่ประสิทธิ์เสียงพิษมาละเอกลักษณ์คารัก มีได้แท้ปูอีสานพี่น้องรอบนี้ ทักสาวเสริมสวยหนาเวที ขอน้ำกัน โอ้ยในน้ำหัวใจบางพอน้องคนรักเจ้าผู้แก้มไปรวยสาวสงสัยเจ้าผู้ได้หนก็ผู้ยกเจ้าสาวแดงเดี๋ยวบางแก้มบางแก้มสารน้องบางแก้มกระนอนของสดใสเบสสุดตาใบอะไรก็พอแล้วตั้งแต่เป็นนักการที่สว่างเคยนักตั้งวางอะไรเอ็มเอไอตัวเดียวจะเลี้ยวใจละเอเดคือใส่ใจใส่น้ำตาบางนี่นักรักคือหนึ่งวันละเจ้ามาบ่รักใจเงินมันเราโตบริการทั้งคุณลุงของสามภาษาเส้นซอยบอกบอกสวยความงามคนต่อมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยังแหล่บางคนบอกแค่มาแสดงกันลืมสิ่งเขาแพ้จะลงเที่ยวมาตาความงามเจ้าไฟไม่เห็นกระซาความงามเจ้าไฟไม่เห็นกระซาสวนดาราบางโกก็ยังอ่อนแอโบราณสมบ่หักคือพี่ก็ได้ลงผู้บ่หักคือพี่ก็ได้ลงใจผมบกตักสว่างเขาเป็นบานเกี่ยวมาละตันบ่สละบ่บ่จะยาวก็บ่เที่ยวมาซอยได้มองแค่มันละน้อยได้ยิ้มยิ้มมันละน้อยดังแรงละซอยมาใส่กับปันไปเสริมพอได้มีความสดใสละไปเมื่อนั้นเรื่องแน่ตั้งก็หัวใจหลันแต่จะมันละตื่นกันมาบ่เราจะได้กินแม่มายับบ่สัปดาห์ได้เจ๋งแม่มายับมีแต่คนมาทำว่าน้องคน กูก็เที่ยวมาคอยช่วงกูก็เที่ยวมาคอยนมน้ำน้อยก็คอยมาโบขอแต่ละก็เอาเงินมาทุ่ม ขอแต่ละเอาเงินมาทุ่มระบายที่ลงลงขอใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบหมายมองน้องนางสวยเสียดายแต่พี่ชายไม่รู้พี่ชายนั้นเป็นคนรวยมันก็เป็นคนก็จะไม่เกี่ยวเราไปจังก็ต้องไปแล้วบอกกันยังสองยังทำแน่ตั้งยังมีคนหาเขาก็จ่อบอกไว้ทุกให้เลยตอบทุกซอยทุกยังไงก็จะออกมาอำไว้ของสาวสุดสวยแต่รับดอก เสียบ่อยตาหาย และได้นอน
แบตเบิดแล้วครับแบตเบิดแล้ว เอาไว้สักทีนะครับแบตเบิดแล้ว
ดอกจานมาแล้วก็ต้องนะ เดือนกุมภาที่นาเมษายนเกิดก็ กันในคนจน ที่เคยเป็นต้นดอกจากบ้านใจ ดอกจานบานเมื่อปีกายเพียงจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญา พวกทางของโคนน้ำพังจะลนที่จมรักลงเดิม ไม่ใส่ นอนวันน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางดวงเรืองที่เราเคยเริ่มตกตามสามบานเสือ กลับมาให้หัวใจของเขากลับมาให้หัวใจของเขาเลยมานั่งส่งเจ้ากลับมาเจ้าอยู่นั้นเปลี่ยนเป็นบ้านกี่บาทเปลี่ยนเป็นบนหัวจะเลยของคนมาบนเมฆไปไรเฮ็ดจังไหนหัวใจแหวงเฮ็ดจังไหนหัวใจแหวงเห็นดอกจันสีแดงโอ้ยน้ำสวยน้ำเก่าเก็บถึงน้ำไอ้เบาของเจ้าสวยน้ำเจ้าบอกน้ำบาดหักทั้งหัวคนทำงานที่รอมาถึงน้องของอา มอบดอกไม้หัวใจสิ่งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จากกระจันรีไหลลงมาไปน้อยกลางน้ำจมเป็นพยาน คำหวานคือรับบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางดวงดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละน้องกลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดน้องถึงคนมอสองดอกข้างกลางนา เสือเสือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยอมมาทาละสัญญามาเก่ายามไม่ทาสัญญามาเก่าเย็นมาสอละบันละไปเดินบ่สนนี่บ่บนความเก่าความรักดอกเขาบันเขาดังมาตอบให้ใจอาย ปันใจไปให้ใครเขารอปล่อยให้ทุ่มจองมามองเป็นทุ่งแล้วถึงยามดอกจานสีแดง ใจสลายแสนทรมาน เสือเสือ พอวันหลายปีพอบันพอวันละหลายปีพอบันดอกการมาเลี้ยวสลุนคือคนรักเป็นกลางป่านการปอนใจคอเจ็บจะรอแต่น้องเป็นทั้งกาย อดีตรักไปหุ่มสะอาด สังหาร ขอบพระคุณคุณพี่เด้อครับผม ขอบพระคุณครับ
2 นาทีกับมีแห้ง ขอบคุณค่ะ
เอาไว้สมีนะครับเด้อ
อยากกอดไอจะสอบ
แบตเบิดแล้วแบตเบิดแล้วครับ
อยากกอดแค่เดียวเพราะไอคนมีเจ้าของไหลมาให้กอดหน่อย